สวัสดีค่ะเซียน
ครับ
เอามาตามโค้งสุดท้ายตัวจอมือจอเว้นเราได้จ้ะเป็นจังไดเฮางวดนี้
ยังสิมาเอาสามตัววะ
สามตัวตัวล้อเนาะจอบซ้อมอยู่เนาะผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมาน เอฟ ซี ผู้นั้นค่ะเพิ่นแบ่งปันมาแล้ว ผู้เพิ่นตัดเลขแม่นๆคักๆแม่นบ่
ถือแค่งวดนี้ถือแค่ คักคักเลยแหละจักสีแตกจักสีโตดจักสีหยังล่ะมีแน่นอน
อืมแต่ว่าเพิ่นแบ่งปันมาแบบนี้เนาะผู้ที่เพิ่นจับถือคู่งวดเนาะ
ครับ
อืมจ้ะเอา
เอาอันอันอันเก่านะให้หยังไปแน่ฮะ
อันเก่าเฮามาครบเนาะมีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีหกแถวบนแถวสอง
บ่ทัน บ่ทันได้ตัดบ่ทันตัดเป็นบ่อันนั้นจากชุดใหญ่แล้วก็สิมาตัดให้เป็นหกโตบาดนี้
จ้า โอเคถ่ายงวดนี้เฮาสิบหกกันยาหกแปด
ผู้ใดบ่มาฟังคลิปนี้เสียใจเด้อ
เออสามตัวแตกมีเฮ
เอาเอาตัวตัดตัวตัดเนาะ
จ้า
ตัดก็มี เจ็ด สี่หนึ่ง
มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่ง
เขียนเป็นสองแถวหกตัวเด้อ
จ้า
เก้า หกเก้า
เก้าหกเก้าอันนี้แถวสองเนาะ
ผิดสังเกตบ่บัดนี้ตัวใดมันส้น
อืม จ้า
ชุดแรกชุดใหญ่อัน หกส้นมันบ่
จ้า
ชุดน้อยเก้าส้นมันบ่
จ้า
ที่ไปใส่
อืมค่ะ
ภายในหกตัวนี่นะบนล่าง สามตัวเลย
อืมมีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งเนาะแล้วก็มีเก้ามีหกมีเก้าแม่นบ่จ้ะ
ครับ บ่มีในนี้บ่ต้องไปจับ
อืมค่ะ
ง่ายบ่ง่ายบ่สามารถเฮาก็วิ่งคือเก่าล่ะเฮ็ดคือเก่าล่ะตัววิ่งอ่ะ
อืมวิ่งก็คือหกอันมีเจ็ดกับหกเนาะของเฮานี่ที่ให้มา
ครับ
จ้ะ
เปลี่ยนแปลงบ่ได้
จ้ะเจ็ดกับหกนี่ต้องติดไว้
อ่าเฮาก็สิมาจับคู่สองหางซะก่อน
จ้ะ
ก่อนอื่นนี่ เลข วิ่งนั่นกอดข้อกันก่อนจับคู่ก่อน
จ้ะ
ระวัง
ค่ะ
หกเจ็ดก่อนเด้อ
หกเจ็ดจ้ะ
อ่าบัดนี้ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
บัดนี้ เอาสิมาตั้งกันเฮ็ดเฮ็ดเลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
สาวนาดึงไอ้ตัวเก้าเจ็ดออกมาก่อน
เก้าเจ็ดจ้ะ
เป็นหาหลักร้อยเด้อ
จ้ะ
หลักร้อยนี่ อาจจะไปดึงเอาอยู่ในกลุ่มใหญ่มา
จ้ะ
สอง เก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
อ่าแล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
อันคือวงสองเก้าเจ็ด
วงไปที่สองเก้าเจ็ดจ้ะ
ครับแล้วก็เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดจ้ะ
ครับอันซุ่มที่จับไว้ก็ติดไว้พี่น้องแต่ว่าตัวที่สีเอาสองตัวเนี่ย
อืม จ้ะ
ปั้นไปเก้าเจ็ดตัวเดียวเลย
อืมคือเอาแข็งๆเลยผู้ว่ามีทุนฟันไปที่เก้าเจ็ดตัวเดียวเป็นบ่จ้ะ
เอาเอาล่างเนาะเอาล่างติดให้เพิ่นจักสองตัวเนี่ย
อืม เอามาที่เลยไปล่างเด้อจ้ะ
ล่างล่างแยกเขียนให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ล่างนี่มันก็ได้ก็ได้หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหก
หนึ่งหก
เท่านั้นแหละ
อืมสองคู่
เป็นแขนเก่าหนึ่งเจ็ดนั่นน่ะไอ้ที่ว่าดับกับว่าสน
อืมหนักคือหนึ่งเจ็ด
ครับ
จ้ะก็คือวิ่งบนล่างกับเจ็ดกับหกนั่นล่ะเป็นบ่จ้ะ
บ่ดีจังนี้บ่แตกแถวเพราะว่าจังไหนก็มาเลขวิ่งเนี่ย
อืมค่ะจังไดก็เฮ็ดให้เห็นแท้ๆล่ะมาแท้ๆล่ะ
กับอันที่ระวังก็คือกอดยำกอดข้อกันก็เลยปฏิไปยังละหน่อยนั่นละทุกนั้นก็ได้
โอ้ จ้าแต่ว่าเน้นเน้นเม็ดเดียวผู้ทุนหน่อยเนาะจัดไปเลยคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ล่ะ
ครับ
จ้าข้างล่างก็หนึ่งเจ็ดตัวเดียวก็คือว่ากันหมานก็คือได้หลายเลยว่าถั่วขันบ่เข้าก็หลุดไปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวสำหรับผู้ทุนน้อย
ครับ ถือกระถือต้นละตามมันนะ
จ้า
ว่าวิเคราะห์มาคักละ
แต่ ค่ะคัดกรองมาคักแล้วแต่ว่าถ้าแม่นผู้ใดบ่มักจับคู่นี่ภายในหกตัวนี่เนาะมีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งมีเก้ามีหกมีเก้าเนี่ยจัดได้เลยแม่นบ่
ครับอันอันตัวบนนั่นน่ะไอ้ที่ว่าเก้าเจ็ดน่ะอัดไปเลย
จ้าอืมค่ะ
ติดเบาๆไว้
จ้าแยกบนแยกล่างให้พร้อมจับตาดีๆ
ตัวมาถึงย่ำตัวนี้
โทรถึง
วิเคราะห์จบพอดี
จ้าอันก็ถือว่าเฮ็ดงานอีกติบัดนี้
ไปเฮ็ดงานคือเก่าถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่มักซุ่มที่จับเนาะ
ค่ะ จ้าจ้า
ชุดที่ตัดหกตัวไปจับเอาพี่น้อง
จ้า
มีแน่นอน
มีเฮแน่นอนเนาะ
แม่น
สามตัวแตก
ครับ
จับตาอู้มักน้ำอยู่ค่ะงามอยู่เก้าเก้าเจ็ดนี่มักมักเลขเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
มันแปลกเนี่ยว่าไอ้ชุดใหญ่ก็มาชนอันหกชุดน้อยมาชนเก่า
แม่นค่ะ
ยังมาแปลกๆแต่ว่า
มันมันจังจ้า
เขาบ่ได้จับเบิ่งก็ยากให้เบิ่งเบิ่งเอาเนาะ
จ้าคันสิจับเบิ้ลก็เก้าเก้าได้เนาะหกหกได้
หลายหลายมันสิหลาย
แม่นคันว่าหลายตัวก็สิหลายตัวก็เอาตามนี้ก็แล้วกันเนาะ
ถ้าไปเบิ่งเบิ่งเอาหั่นล่ะมันจับเบิ่นหน้าให้แล้วแต่ว่าบ่เบิ่นท้ายแน่นอน
จ้า ค่ะจ้าอืม
เออเจ็ดนี่เป็นหลักหน่วยนะ
จ้า
บอกความ
อืม เจ็ดนี่หลักหน่วย
แม่น
ค่ะอืมฟังเอาเด้อ เอฟ ซี เอาให้โชคมันๆให้ได้เมียมีเฮยกช่องสามตัวแตกคนเด้อค่ะเซียน
คิดว่าอยู่คิดว่าอยู่ญาติหลักร้อยไปบ่ถึงก็เลยสิจัดให้ผู้เพิ่นจำมาให้มันก็หลายอยู่เนาะเจ้ยเบิดก็สิว่าโอ้ยคือหลายหางเนี่ยเพิ่นว่าก็เลยเลือกเอา
ค่ะ นั่นล่ะ จ้า แม่น ค่ะ แสดงว่าผู้เพิ่นให้มานั่นเพิ่นจัดทุกตัวตัวนี้
โอ้ยเพิ่นเพิ่นว่าเซียนสิเซาขับรถหรอกจะไปอยู่บ้านไปวิ่งเอาว่าซั่นโอ้ยอย่าไปว่าปานนั้นเด้อ
อื ม จ้า อืมเพิ่น
มาฮอดของแล้วมาเห็นหม่องบ่เคยพ้อจักเทื่อว่าเลขอีหยังมาเข้าบนเข้าล่าง
อืม ค่ะ แสดงว่าเพิ่นหาตัวตัดตัวเจาะเพิ่นเจาะได้เนาะ
เพิ่นจอได้แล้ว
ค่ะ โอ้ ดีใจนำเพิ่นผู้เพิ่นมีดวงมีโชคมีหมานทางนี้เนาะบ่ได้ถูกง่ายๆเด้อเลขคันบ่มีดวงแท้ๆบ่ถูกเด้อ อืม
แล้วว่าขี่รถขึ้นรถน้ำมันก็บ่พอ
จ้า อืมโอ้
เลขแบบนี้ครบบนล่างเนาะ
จ้า ให้ตัดเอา จับบนรางแตก
ครับเพิ่น
จ้า
เพิ่นก็เบิ่งตามอาจารย์หลายๆคือกันนี่ล่ะเพิ่นก็อาจารย์ในแม่นน่ะนะ
จ้า ค่ะ ก็คือคนมักเลขก็เถาะเบิ่งทุกอย่างทุกหม่องทุกบ่อน ให้ได้แตกสามตัวเด้เนาะ
อันแม่น
ค่ะ เอาบ่รบกวนเวลาค่ะ จั่งใดก็ให้เฮงปังๆ เนาะรวยๆกันแล้วกันงวดนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับครับครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเซียนสวัสดีจ้า เอาค่ะ เอฟ ซี หลังจากฟังเสียงสัมภาษณ์โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเซียนหนองคายแล้ว เดี๋ยวสาบานาจะย้ำให้ฟังอีกเทียหนึ่งจ้ะ สิบหก กันยายนหกแปดเซียนหนองคายโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ เพิ่นตัดออกให้แล้วค่ะ แถวด้านบนเนาะค่ะ เลขนี่หกตัวนี่เพิ่นตัดออกให้แล้ว จากที่แปดตัวเหลืออยู่หกตัว มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งแถวด้านบนแถวด้านล่างมีเก้ามีหกมีเก้าจ้ะยังคงเดิมค่ะ วิ่งไปที่เจ็ดกับหก หกเจ็ดเก้าเจ็ดหกเก้าสองเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเน้นไปที่เก้าเจ็ดเม็ดเดียวสามตัวเพิ่นเน้นให้สองเก้าเจ็ดและเก้าเก้าเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องค่ะสำหรับเลขล่างค่ะ เหมือนกันจ้ะวิ่งหกกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดฟันไปที่หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวจ้ะอันนี้ชุดเต็มเพิ่นสังเกตเด้อค่ะ ชุดเต็มกับชุดตัด เลขดับก็ยังคงเดิมดับทุกหลักบนล่างมีแปดมีห้ามีสามมีแปดมีห้ามีสามจ้ะคือดับอยู่เด้อค่ะ ดับอมตะงวดก่อนนั่นก็ดับอยู่จ้ะอันนี้ชุดโค้งสุดท้าย อันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็ม เลขชุดเต็มเพิ่นมีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีหกสี่มีสองมีเก้ามีเจ็ดมันชนกันไหมจ้ะค่ะกับผู้ใดสิจับเอาเก้าเก้าก็ได้เด้อคันมักเก้าเก้าค่ะ จับในนี่ล่ะ หรือจะจับเอาในหกตัวนี่เจ็ดสี่หนึ่งเก้าหกเก้าจับเอาค่ะ แตกบนลังพี่น้องสามตัวแตก ผู้ที่เคยได้น้ำกะได้เด้อค่ะ อันนี้คือของสุดท้ายจ้า ดูชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดจ้ะผู้ใดทุนน้อยตัดไปเลยค่ะเก้าเจ็ดเม็ดเดียวโคโลข้างล่างคือหนึ่งเจ็ดเอาขอบคุญขอบคุณเซียนหนองคายค่ะ ผู้ใดมีสุขมีมาน้ำเพิ่นกะอย่าลืมเด้อค่ะซอยกาปากกาค่ะกาแฟค่ะ สูตรเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ในคลิปนี้เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวเพิ่นผู้ใดอยากติดต่ออยากสอบถามอยากคุยโดยตรง โทรหาเพิ่นได้จ้ะเอาคลิปนี้รวยๆปังๆสุขุสุขคนเงินไหลกองทองไหลเขาไปละจ้ะสวัสดีจ้า